ร้านก้าวเจริญร้อยเอ็ด ศูนย์จำหน่ายผลิตภัณฑ์และอุปกรณ์เสริมสวยทุกชนิด อาทิ เครื่องอบไอน้ำ ไดร์เป่าผม โลไฟฟ้า เครื่องดัดสปา เตียงสระผม เก้าอี้บาร์เบอร์ ครีมย้อมผมปิดผมขาว เกลือขัดผิว สมุนไพรขัดหน้าขาว ทรีทเมนต์ hair spa และขอแนะนำผลิตภัณฑ์ เอส พี วี Super Inter หอมนุ่ม ประกายสดใส ใส่ใจคุณภาพเส้นผม ด้วยครีมย้อมผมสูตรน้ำนม บริการส่งสินค้าฟรี ร้านก้าวเจริญร้อยเอ็ด บริการลับคมปัตตาเลี่ยน ซ่อมไดร์เป่าผม โลไฟฟ้า ที่หนีบผม ร้านก้าวเจริญร้อยเอ็ด บริเวณโรงหนังสิริพรเก่า ตลาดหนองแคน อำเภอเมือง จังหวัดร้อยเอ็ด ร้านก้าวเจริญร้อยเอ็ด ครบเครื่องเรื่องเสริมสวย
ห่วย มันก็ต้องสวยไว้ก่อนจะไม่
คุณผู้ชมคะสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ นั่นก็คือสวนสะออนค่ะ ที่นี่เป็นแหล่งศึกษาทางธรรมชาตินะคะ แล้วก็มีสัตว์ป่านานาชนิดให้ได้ชมด้วยค่ะ ไปชมกันเลยค่ะสวนสะออนเป็นสวนสัตว์เปิดในเขตห้ามล่าสัตว์ป่าลำปาวค่ะ อยู่ทางด้านตะวันออกของอ่างเก็บน้ำเขื่อนลำปาว มีธรรมชาติแวดล้อมที่ดี และอุดมสมบูรณ์มาก สภาพเป็นป่าเต็งรัง ริมทะเลสาบกว้างใหญ่ มีสัตว์ป่าให้ชมหลายชนิด ทั้งที่อยู่ในกรง และปล่อยอยู่ในบริเวณพื้นที่ธรรมชาติขนาดใหญ่ โดยมีรั้วกั้นค่ะ
แงนหน้ามองบนฟ้า ก้มหน้ามองลงดิน ความเป็นจริงกระจ่างในใจ ดาวที่อยู่บนฟ้า อยู่บนฟ้าแสนไกล จะเอื้อมเท่าไรก็เอื้อมไม่ถึง
สัตว์ป่าที่สวนสะออนนะคะ ก็มีให้ชมมากมายหลายชนิดค่ะ เช่นนกหลากชนิด เก้ง เนื้อทราย ลิง ชะนี เม่น วัวแดง และสัตว์ป่าอื่นๆอีกมากค่ะ
ดาวที่อยู่บนฟ้า ควรอยู่คู่ดวงจันทร์ เพราะตัวฉันมันมีค่าแค่ดิน ดาว บนฟ้าไกล สว่างสวัย เจิดจ้าอยู่ในใจฉัน ได้แค่
สำหรับบริเวณนี้นะคะก็จะเป็นนกที่หายากค่ะก็จะมีนกกาบบัว นกตะกรุมนะคะซึ่งเป็นนกที่หายากแล้วค่ะสำหรับนกกาบบัวนะคะปัจจุบันพบทำรังอยู่เฉพาะในบริเวณเขตห้ามล่าสัตว์ป่าทะเลน้อยจังหวัดพัทลุงจำนวนสี่คู่ส่วนใหญ่จะพบในช่วงเดือนตุลาคมจนถึงเดือนมีนาคมซึ่งเป็นนกที่บินอพยพมาจากนอกประเทศค่ะนกกาบบัวนี้ได้รับการคุ้มครองตามกฎหมายโดยเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองประเภทที่หนึ่งค่ะ
บนฟ้า ควรอยู่คู่ดวงจันทร์
ส่วนนกตะกรุมนะคะเป็นนกที่หากินสัตว์เล็กๆตามแหล่งน้ำเป็นอาหารเช่นกุ้งหอยปูปลารวมทั้งสัตว์เลื้อยคลานและสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำอย่างงูหรือกบเขียด นกตะกรุมเป็นนกที่หาได้ยากมากแล้วในประเทศไทยค่ะเดิมเคยมีรายงานพบที่จังหวัดศรีสะเกษราชบุรีชุมพรตรังประจวบคีรีขันธ์และนราธิวาส ปัจจุบันนี้นกตะกรุมเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองตามพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ค่ะ
บนฟ้าไกล สว่างสวัย ส่องประกายอยู่ในใจฉัน ได้แค่เพียงชื่นชม แต่ไม่คิดจะเคียงคู่กัน พอรู้ดาวนั้นมีค่าแค่ไหน แงนหน้ามองดูดาว ก้มหน้ามองเงาในน้ำ ความเป็นจริง
เนื่องจากช่วงนี้เป็นช่วงวันหยุดสงกรานต์นะคะ ผู้คนทั้งเด็กและผู้ใหญ่จึงมาเที่ยวที่สวนสะออนจำนวนมากเลยล่ะค่ะ
ความเป็นจริงคงได้แค่นั้น ดาวที่อยู่บนฟ้า ควรอยู่คู่ดวงจันทร์ เพราะตัวฉันมันมีค่าแค่ดิน ดาวที่อยู่บนฟ้า ควรอยู่คู่ดวงจันทร์ เพราะตัวฉันมันต่ำต้อยแค่ดิน
นกขุนทองร้องวู้วู้
แก้วจ๋า
วู้
ยังตัวเดียว บักตาเดียวตายเลยอ่ะ แก้ว แก้วจ๋า จ้า ละ เฮ้ย นี่แม่ เอานี่เบิ้งเบิ้งแก้วเบิ้งแก้ว นกแก้ว
สวยจัง
เอิ้นนกน้ำเต้า นกแก้วนกนี่นกกลาง
อ่า เออเท่จังเลย สวัสดีครับโอ้เท่มาก
แงนหน้ามองบนฟ้า ก้มหน้ามองลงดิน ความเป็นจริงกระจ่างในใจ ดาวที่อยู่บน
และนี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งของเด็กๆค่ะ จะมีชิงช้าให้ไกวเล่นอย่างสนุกสนาน ท่ามกลางวิวที่สวยงามจากทะเลสาบบริเวณด้านหลังค่ะ สวนสะออนตั้งอยู่ฝั่งตะวันออกของสันเขื่อนลำปาว ตรงรอยต่อระหว่างอำเภอเมืองและอำเภอสหัสขันธ์ค่ะสำหรับท่านที่จะเดินทางมาโดยรถยนต์ส่วนตัวนะคะ เดินทางจากอำเภอเมือง ใช้ทางหลวงหมายเลข สองสองเจ็ด ไปทางอำเภอสหัสขันธ์ประมาณ สิบแปด กิโลเมตร ถึงสี่แยกบริเวณโรงเรียนหนองสอพิทยาคม ให้เลี้ยวซ้ายผ่านบ้านโนนสะอาดไปอีกประมาณกว่า สอง กิโลเมตรมีทางแยกขวามือให้เลี้ยวเข้าไปอีกกว่า สอง กิโลเมตร ก็ถึงสวนสะออนค่ะ
ต้อยแค่ดิน
คุณผู้ชมท่านใดที่มีเรื่องราวดีๆ อยากให้รายการหลังคาอีสานนำมาเผยแพร่เพื่อให้มวลชนได้รับทราบ ติดต่อกับทางรายการของเราได้ตามหมายเลขโทรศัพท์ข้างล่างนี้นะคะสำหรับวันนี้ค่ะรายการหลังคาอีสานเวลาหมดลงแล้ว เอาไว้พบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ